เขาเรียกว่าไบโอเนียไม่มีในประเทศไทยเป็นของฝรั่งจริงอยู่ แต่ในของไทยเนี่ยเรามียาอย่างอื่นเยอะแยะ แต่ตัวนี้เนี่ย ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม จีนสหรัฐอเมริกา อินเดีย อังกฤษ ในยุโรปใช้ตัวนี้หมด เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะไปควบคุมอาการของโควิด -19 ได้ อย่างดี นะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเรากินไบโอเนียที่เป็นพืชเข้าไปเราจะเป็นพิษ แต่ถ้าเรากินไบโอเนียที่ทำกระบวนการเจือจางและกระแทก เขาเรียกว่า homeopathy เนี่ย ได้ขวดที่ 200 ก็เรียกว่ามันจะไม่มีพิษจาก สารตั้งต้น แต่จะมีพลังงาน หรือ มีสภาพของน้ำที่ไปจำ ตัวยาเนี่ยมาเพราะขยายขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่เชื่อบางคนไม่เชื่อนะครับ ผมโพสต์เข้าไปใน Facebook เขาไม่เชื่อเพราะเขาไม่ได้เรียนนะ คนทั่วไปก็ไม่เชื่อ ใครจะไปเชื่อว่าน้ำเจือจางงี้แล้วมันกินแล้วมันจะมีฤทธิ์ ถูกไหมฮะ ผมไปเรียนใหม่ๆผมก็ไม่เชื่อครับ เฮ้ยน้ำเนี่ยนะมันจะรักษาโรคได้ยังไง
คุณหมอเรียนที่ไหนหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
อ๋อผมเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขมีอาจารย์บินมาจากเบลเยียมเลย ต่างประเทศนะเขาไปจ้างมาเนี่ยหมดไป 200,000 แต่ละคนที่เรียนเนี่ยไม่ใช่เรียนง่ายๆเราต้องจบแพทย์ก่อนนะถึงได้ไปเรียนนะครับ
ค่ะ
คนธรรมดาก็ไปเรียนไม่ได้ คนธรรมดาเรียนได้แค่คอร์ส3 วัน คือคอร์สเป็นยาสามัญประจำบ้าน แปลว่ามียา16 ตัวเนี่ยเอามาใช้อย่างเงี้ยกินได้ บางคน เขากลัวความปลอดภัยในลูกมากเขาไม่ให้ลูกไปหาหมอกินยา เขาจะให้กินยาแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นน้ำไง นะมีความปลอดภัย เอาง่ายๆว่าตัวนี้ไม่มีพิษแล้วกันนะแล้วก็มันมีตัวยามหาศาล ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้เนี่ยขวดที่201ที่ผมทำมาเนี่ย200นะ เกิดว่าเรากระแทกขวดเนี่ย100 ทีนะ เสร็จแล้วให้ในตัวนี้มันมีพิมพ์ที่มันพิมพ์มาตั้งแต่ ขวดที่1เนี่ยมันขยายโอ้โหแบบมหาศาลในนี้เนาะ เรามาแค่ฝาเดียวนะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในขวดน้ำเปล่าสมมติว่าเอาขวดน้ำเปล่านี้ <coughs> แล้วเราก็กระแทก100 ที
เชื้อให้เราแล้วไปผสม
ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือขวดน้ำเปล่านะ
น้ำกิน
เนี่ยถ้าเรากินน้ำเปล่าเนี่ยขออนุญาตกิน
มีแต่หัวยา หัวยาเราก็เอาไปผสมกับน้ำ
เรากินน้ำเปล่าเนี่ยเราก็จะได้แต่น้ำเปล่า ไม่มียา แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาไบโอเนีย200นะครับแค่ฝาเดียวนะครับ ในนี้เป็นน้ำนะครับไม่มีสารเคมี เทเข้าไปในนี้ครับ <coughs> มันจะได้อัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 100นะฮะแล้วเราก็กระแทกอันนี้นะครับ100 ครั้งการกระแทกเนี่ย คือเรากระแทกไป100 ครั้ง สั่งหัวนะครับ
ขวดแตกไหม
ขวดถ้าเรากระแทกแรงๆอาจจะแตกได้แต่ถ้าเรากระแทกอย่างนี้ไม่แตก ประมาณ100 ครั้งนะฮะด้วยคือถ้าเรามี จิตที่บริสุทธิ์เมตตาเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะยิ่งรับรู้ความรู้สึกตรงนี้ได้ดี
ท่องคาถาด้วยได้ไหม
ท่องคาถาด้วยก็ได้ครับ
อิติปิโส
<coughs> แต่ว่าคืออย่างนี้ผมจะอธิบายว่ามันไม่ใช่น้ำมนต์ ผมไม่ใช่เป็นพระมันไม่ใช่น้ำมนต์ นะ คือถ้าทำเสร็จปุ๊บเนี่ยในนี้เนี่ยจะมี สาร เขาเรียกว่าพิมพ์ของน้ำเนี่ยหรือเป็นรูปของยาเนี่ย มากกว่าอันนี้อีก เพราะเนื่องจากว่าเอาอันนี้มาส่วนหนึ่งมันเจอที่ว่างใหม่ในน้ำมันขยายเสร็จแล้วเรากระแทก มันก็จะเสียดสี การกระแทกเนี่ยจะต้องจำเป็นที่จะต้อง กระแทกแบบนี้นะครับเห็นฟองอากาศนะฮะฟองอากาศมันจะเสียดสีกับน้ำ
อืม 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 อืมอืม
คุณสมบัติของน้ำเนี่ยทำไมแมงมุมเดินบนน้ำได้เพราะอะไร
อืม
ทำไมคนเราเดินไม่ได้
อืม
นะ
เดี๋ยวจะหมดเวลา
โอเคโอเค
เอาแบบภาคปฏิบัติ
แมงมุมเนี่ยเดินบนน้ำได้นะเพราะว่ามันมีความตึงผิว
อืม
น้ำเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นมากน้ำเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม
นะผมจะบอกให้ฟังว่าคนรู้เคล็ดลับของน้ำแล้วร่างกายของคนมีน้ำเยอะไหมครับ เราเอาไปต้มนี่ครับคนนะเอาไปเผาอะมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย นะครับออกมานะครับ